สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะนี่ค่ะสาวอังคารได้กระตาค่ะ กระตาจะไป ลงไปทงไปท่าเก็บผักอีกแล้วค่ะ เก็บผักมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะคะค่ะก็ไปเก็บผักซอยสาวอังคารนะคะไปกันเลยจ้า นี่ก็ได้มาเก็บผักกันจองคือเก่าและจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะผักกันจองค่ะยอดอันนี้ด้วยค่ะ คือเก่าและค่ะยอด นี่ค่ะ โอ้งามคักจ้ะ จะไม่งามอยู่คือเก่าจ้ะ บ่ได้มาเก็บสองมื้อ ก็ได้อีกค่ะ อู้ค่ะ อันนี้งามคือกันค่ะ กินแซ่บอยู่ค่ะมื้อนั้นสาวอังคารก็เอาไปนึ่งค่ะ นึ่งกินกับป่นปลาทูค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บอยู่เด้อเนาะค่ะผักอันนี้ก็ได้ ช่วยกันค่ะ ได้ยินเสียงบ่ดังตุ๊บๆ มาเก็บผักกันจองกันค่ะมื้อ ปลาโดดขึ้นฝั่งค่ะ มาค่ะ มาเด้อค่ะ น่ะ ได้บ่ได้บ่จ้ะ ได้บ่ ตัวใหญ่บ่
บ่
อ๋อตัวบ่ใหญ่ปานใดค่ะ แต่มันกระโดดขึ้นฝั่ง โอ้ได้อยู่ค่ะตัวนึง <laughs> ได้ไปป่นได้ไปป่นแลงพอดีเลย กินกันหนึ่งผักพอดีจ้ะ
มีหลายตัวอยู่
โอ้ค่ะ อ่ะดู โอ้ไอที่ได้ปลาเขากระโดดขึ้นฝั่งเมื่อกี้ค่ะ อาทิตย์คุณนั่นได้ปลาบืนค่ะ ค่ะ ดีเติบค่ะ ได้เอาไปป่นกินใส่กับผักก้านจองพอดีแล้วค่ะ นี่บืนขึ้นนะ มีสองหนอง นี่ค่ะ คน เดี๋ยวเอาถุงไปให้อาทิตย์ใส่ปลากันจ้ะ อาทิตย์สิงมปลาค่ะ งมปลาขี้เก่าเพิ่นค่ะ เขาเจ้าได้มารื้อไว้เนาะ อาทิตย์ก็เลยสิลงงมค่ะ ค่ะเพิ่นค่ะ ว่าสิได้ปลาบ่ค่ะ สิได้ปลาไปกินแลงบ่มื้อนี้ค่ะ เด้อค่ะ
เอาปลามีอยู่หลายตัวด้วย ดู เอามันไม่ได้นะ จะโดนเงี้ยงมันฮะ
ระวังปากนะ นั่น นั่น นั่น
จริง
โอ้ย เอาดูด เอาปากดูดออกเลยได้ปะ
โอ้ย เจ็บอีกแล้ว
อาทิตย์ได้ถืกเงี้ยงปลาดุกปากอีกแล้วค่ะ เลือดไหลเลย โอ้ ทันบ่
มีตัวนี้อยู่
นั่น นั่น ไผมานั่นน่ะ ไผมาละ
นั่นน่ะ
อู้ ได้แล้ว ได้ปลายัง ไผมาอีกแล้ว
อ้าว มันก็รีบไปแล้ว นู่นไง
เออ เออ ฟัง อันนั้นแม่ตัวนึง
นู่นไง
เขาหลืบใส่เนาะมันเนาะ หลืบใส่อีกเนาะ โอ้ ได้ปลาค่อตัวน้อยตัวนึงจ้ะ ตัวบักใหญ่เด้ อู้ย อยู่ในน้ำแล้วล่ะ อู้ โอ้ย แต่จะได้ตัวบักใหญ่ ว้าย ได้แล้ว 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 ว้าย ได้อีหลีจ้ะ โอ้ย ดีใจ ดีใจ ดีใจค่ะ ตัวบักใหญ่ กระดาษ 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 โอ้ย ใหญ่เติบค่ะ ว้า กว่าจะได้นะคะ ก็สรุปผลงานที่สาวอังคารได้มื้อนี้ค่ะ ก็เป็นผักก้านจองค่ะ กับปลาค่ะ ปลาค่อใหญ่อยู่ค่ะ ตัวน่าจะตัวละโลอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ที่เราได้มาจับปลาอยู่ตรงสาข้างหลังนี่ค่ะ ค่ะ มักก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ หลานน้อยย่างไปแล้วค่ะ